โอ้ยฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
ก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
เสียงแบบ 5 4 3 2ไป
เอายัง
เอาได้แล้ว ยังมัน
จะเปิดแบบคิวๆซะหน่อย
กินไก่แล้วอะ
น้อง อะไรนะน้องบอกว่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะคือปกติแล้วเวลานัดถ่ายงานตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยคนก็จะชอบแบบว่าไก่ซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็คือซื้อตามออนไลน์ทั่วไปเนี่ยแล้วแบบไก่น่ากินมากแบบหิวเลยอะหิวเลยอะนี่ยังไม่เข้ามาเลยคือวันนี้จะพามาแนะนำน้องฝึกงานคนใหม่นะครับน้องควีนนะครับฝึกมากี่เดือนแล้วนะ
กินไก่ ชิ้น
เดือนหนึ่งได้
1 เดือนได้กินอาหารอะไรอร่อยอร่อยบ้างยัง
อร่อยที่นี่มีแต่ของอร่อย
นี่ของอร่อยนี่แบบเอาไว้ล่อเด็กฝึกงานใครสนใจฝึกก็ไปดูรายละเอียดได้ในเพจเลยนะคืออย่างคนที่แล้วอ่ะฝึกงานมาก็ขึ้นมาประมาณแบบ5โลมั้งใช่ป่ะ6โลนี่ขึ้นมายัง
คือแล้วนะ
ถ้าใครไม่ขึ้นอ่ะไม่ให้จบฝึกงานคือจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยอยู่ออฟฟิศสั่ง Grab อะไรบ่อยปะ
สั่ง Grab บ่อยใช่
สั่งบ่อยใช่ปะคือนัทอ่ะที่ผ่านมาคืออยู่บ้านใช่ปะอยู่ออฟฟิศแล้วก็สั่งอาหารผ่าน Grab เนี่ยบ่อยมากบ่อยจนแบบไม่รู้ว่าจะกินอะไรแล้วแบบเปิดไปเปิดมาทั้งร้านใกล้บ้านทั้งร้านแนะนำทั้งร้านแบบข้าวมันไก่ผัดซีอิ๊วกะเพราก็คือกินแบบคือร้านอะเยอะมากจนแบบไม่รู้จะสั่งอะไรแต่ว่าคือมันมีโหมดหนึ่งที่ระดับไม่ค่อยได้กินก็คือโหมดอาหารมิชลินก็คือเดี๋ยววันนี้จะพาน้องไปกินอาหารมิชลิน
อื
นะครับซึ่ง
ม
อย่างอาหารมิชลินที่ปกติที่นัทสั่งเนี่ยก็คือจะอยู่ใน GrabThumbsUp นะครับวิธีการก็คือเข้าไปที่ Food นะครับแล้วก็ เข้าไปที่ Foodie Choice อันนี้ นะซึ่งในเนี้ยมันเป็นหมวดที่แบบรวมพวกร้านอาหารเด็ดๆร้านอาหารอร่อยแบบ foodie ต้องกินที่แบบว่าบล็อกเกอร์รีวิวเยอะๆอะไรเงี้ยหรือร้านที่แบบว่าไวรัลแบบรสชาติดีอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติอะในหมวดนั้นอะมันก็จะมีพวกอาหารมิชลินที่เป็น street food แล้วก็อาหารที่เป็น fine dining แต่ street food อะอย่างที่บอกคือนัทก็สั่งบ่อยแล้วควีนก็คือกินบ่อยแล้วแต่ว่าวันนี้จะมากินร้านที่มันแบบ fine dine ขึ้นมาหน่อย
อืม
มีงบให้ 5,000 บาทวันนี้ให้ถลุงเต็มที่เนี่ยเห็นป่ะใน Foodie Choice นี้นะมันก็จะมีเนี่ยเห็นป่ะร้านที่เราบอกเมื่อกี้ซึ่งร้านที่ได้มิชลินมันก็จะมีเขียนสัญลักษณ์เห็นป่ะอันนี้เป็นมิชลิน บิบโกมานแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากดูร้านมิชลินอ่ะก็เข้ามา หน้าหลักแล้วก็เข้าไปที่ Michelin Guide ตรงนี้ได้มันก็จะขึ้นร้านอาหารมิชลินมาให้นี่ แบบมิสเตอร์โจบิบโกมานเนี่ย แสนยอดต่างๆก็คือเลือกสั่งได้ตามใจชอบเลย 5,000 แต่ว่าวันนี้เราไม่เอา street food
อื
เอาเป็นแบบ fine dine ก็คือมีร้านในใจปะ
ม มีอยากกินอาหารไทย
อาหารไทยเหรออาหารไทยต้องร้าน
ร้านไหนเนี่ย
ศรีตราดศรีตราด
ได้
ศรีตราดคือเป็นร้านที่กินบ่อยมากแล้วเป็นอาหารไทยร้านโปรดปลาหมึกแดดเดียว ปูผัดพริกเหลืองแล้วกันอันนี้อร่อยปูผัดพริกเหลืองแล้วก็จะมีไอ้นี่เมนูที่เป็นปลาเค็มอ่ะ หาก่อนเฮ้ยเจอขนมหวานสั่งด้วยแล้วกันเอาขนม สั่งของหวานก่อนของคาวงงไหม นี่หมูสับปลาเค็มอันนี้คือแบบเด็ดมาก
ชมผัดวุ้นเส้น
ชะอมผัดวุ้นเส้นก็คือร้านแรกก็คือเลือกนานขนาดนี้แล้วอ่ะวันนี้ก็คือไม่ต้องกินแล้วนะ
แล้วห้าล้าน
อ่ะอันนี้ โอเค เลือกเสร็จปุ๊บหิวมาก priority order ไปเลย place order ปึ๊บอ่ะร้านต่อไปอาหารไทยและเวียดนามไหมอินเดียเอ้ยอินเดียไหมอินเดี
ได้ อินเดีย
ยคือช่วงนี้คือแบบมาแรงมากร้านอินเดียอินดัสปึ๊บ chicken tikka masala 1เอานาน1คือเหมือนน้องไม่ได้เลือกเลยอะคือเดี๋ยววันนี้จะพาน้องไปกินอาหารมิชลิน เดี๋ยวให้น้องเลือกร้านต่อไปมีอะไร
ได้ อิตาเลียนได้ไหม
จะเรียกเอาร้านอะไรอะ
เออ
เลนซี่เลนซี่ก็ได้เลนซี่เลนซี่ก็เดี๋ยวขอไปทำการสั่งก่อนแล้วกันนะครับก็ประมาณ
เลนซี่ ได้
5,000 บาทนะฮะ ร้านแรกที่มาถึงก็คือร้านที่สั่งก่อน คือศรีตราด หอมมากเลยอะ แต่แกะออกมาก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง โหได้กลิ่นปะ
หอมมาก
หอมมาก
หอม
นี่เขาแถมให้เราหรือเปล่านี่อะไรอ่ะอ๋อขนมโคมีขนมหวานด้วย นี่หมูสับปลาเค็มอ่ะดูเปิดแล้วนะปูผัดพริกเหลือง ปูอันนี้เป็น ปลาหมึกแดดเดียว อันนี้ผัดชะอมวุ้นเส้นว้าบนี่อันนี้ที่เด็ดเลยหมูสับปลาเค็มตราดนะครับ น่ากินมาก หมดยังอ่ะอ๋อมีของหวานอีก
อ๋ออันนี้
นี่เป็นขนมหวานของเขาใส่แบบนี้มาให้
แยก
แยกกะทิแยกตัว ขนมมาก็เดี๋ยวเรากินของคาวก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่ ราคาเซตนี้ 1,504 บาท
นี่แค่ร้านแรกก็เป็นพันแล้วนะ
อ่ะ เรากินเอานี่ก่อนดีกว่าปูก่อนดีกว่าแซ่บๆเลย ปูผัดพริกเหลืองน่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะ
ของใต้
บอกเลยว่าเป็นการกินอาหารเดลิเวอรี่ที่แบบ ดูดีมาก ปูแบบสดเนื้อแน่นอ่ะไม่คาวเลยอ่ะอร่อยแล้วก็เขาก็ ไม่ได้ผัดแบบเผ็ดเกินไปนะคือรสจัดแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแล้วหอมเครื่อง อร่อยเลย อันนี้เป็นหมูสับปลาเค็ม นี่ ปลาเค็มอร่อยมาก หอมมาก อันนี้เป็นชะอมนะครับวุ้นเส้นชะอม รสชาติเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
<laughs> เสียงแบบ
กลิ่นชะอมไม่ได้แรงมากนะแล้วก็เป็นรสชาติแบบอันนี้ไม่เผ็ดหวานๆหอมๆเค็มๆผัดกับไข่ผัดกับหมูสับอร่อยดี ปลาหมึกแดดเดียวนะครับ มา ได้ยินเสียงกรอบปะ
ได้ยินนี่กรอบดูกรอบมากอะ
ไม่คิดว่า Delivery มาแล้วยังกรอบขนาดนี้แล้วเนื้อปลาหมึกนะคือแบบไม่มีความคาวเลยอะสดมากเด้งมาก อร่อยทุกเมนู เดี๋ยวเราขอเคลียร์ร้านนี้แล้วก็เอาร้านต่อไปขึ้นมาเลยเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าฟัวกราที่สั่งมามันแบบเละไม่เละนะ
โอ้ยฉ่ำ
ฉ่ำมากตอนแรกคิดว่าจะเอามาแห้งๆนะ
ฉ่ำมาก อื้อหือ
อันนี้จานนี้จานเดียวน่าจะประมาณ900กว่าบาท หอมมาก นี่ ได้ปะ
เออสวยสวยสวย
ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ฟ้าบ โอ้โหน่ากินไม่ไหว นี่ ไฮโซไหม
น่ากินสุด
แล้วก็มีแท่งนี้ด้วยทุกคน ผมจะอาหารร้านอาหารเลยปะ ขาดอะไรไปรู้ปะขาดไวน์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต้องมีแล้วปะ
ต้องมีแล้วเดี๋ยวเบิกตัวไวน์ก่อน
ต้องมี
นี่มาแล้ว
อืม
สักหนึ่งก่อน ดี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  สำหรับร้านนี้นะครับ 1,712 บาทเน็ตรวม VAT แล้วไม่มี service charge ถ้าร้านไหนมี service charge เดี๋ยวจะไปทวงคืนปกติเราสั่งเดลิเวอรี่จะไม่มีนะ service charge อะ มันเริ่มที่ฟัวกราก็คือชิ้นแบบ ใหญ่มาก ทำทีละครึ่ง หอมสมราคาอร่อยเป็นแบบฟัวกราเกรดดีอะจริงๆแล้วอ่ะการที่นัทสั่งอาหารมิชลิน 5,000 บาทอ่ะมันมีเหตุผลนะไม่ใช่แบบว่าซีซัวสั่งแบบวันนี้จะ 5,000 6,000 7,000 นะครับเหตุผลนั้นก็คือว่าคนที่สั่งอาหารมิชลินเนี่ยสามารถปลดล็อกโค้ดส่วนลด GrabFood ได้สูงสุด 1,700 บาทถ้าเกิดว่าเราสั่งมิชลิน 3,000 บาทนะฮะก็สามารถปลดล็อกไปเลย 1,500 บาทจุกๆก็คือเยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าใครสั่ง 1,000 เนี่ยก็จะปลดล็อกได้ 200 ก็คือเลือก range ได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับก็รีบสั่งรีบกินนะฮะเดี๋ยวกลับไปสั่งนะ 5,000 5,000เอาร้านที่นะบอกนี่แหละ
ได้ คุ้มมาก
เส้นคือแบบ al dente นะเหนียวหนึบเส้นแบบดีมากอ่ะแก๊ปมาอีกแล้ว ฝากรับหน่อยครับคือรู้สึกได้ว่าวัตถุดิบร้านเนี้ยเขาดีมากตั้งแต่ฟัวกราแล้วก็ปลาหมึกก็สดกุ้งดี จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่ากินแบบผู้ดีเขาจะกินอย่างนี้ใช่ไหม
ค่อยๆม้วน
ค่อยๆม้วนแต่ว่าการกินแบบสูตรเส้นมันจอยกว่า
ใช่ใช่
เหมือนกินราเมงแบบ วันนี้เรามีราเมงไหมไม่มี
อืม
ร้านต่อไปนะครับร้านเชฟแมนราคารวมกัน362 บาท ไข่เค็มคุณนัวมาก อ่ะ ต่อไปก๋วยเตี๋ยวหลอด อร่อยน่าอร่อยอยู่เลย แต่ว่ากินที่ร้านอร่อยกว่านี้ประมาณ3 เท่า แต่นี้ก็อร่อย ร้านต่อไปเป็นอาหารอินเดีย นะครับจากร้านอินดัสร้านนี้เนี่ยเราสั่งไปทั้งหมด 1,080 บาท เริ่มกินที่ชิคเก้นทิกก้ามาซาล่า ไก่อร่อย แน่นๆนะฮะแล้วก็ไม่เหม็นรสชาติเขาจะไม่ได้จัดจ๋าอะไรขนาดนั้นก็จะเป็นรสชาติกลมกล่อมแล้วกันนะครับกลิ่นจะแบบไม่ได้แรงมากทุกคนแบบอันนี้กินได้ ใครที่แบบฝึกกินอาหารอินเดียลองสั่งอันนี้ไปลองดู อร่อย ลองอันนี้มั้งพอละ เขียวแบบเขียวน่ากินนะ อันนี้มันจะแบบครีมครีมผักขม เหมือนแบบเป็นอาหาร vegetarian ไหมเบาๆอยากกินร้านต่อไปแล้วอยากกินนี้เนี่ยอาหารเวียดนามมิสไซกอน จัดเลยไหม
จัดเลยจัดเลย
ร้านต่อไปนะครับเป็นอาหารเวียดนามวันนี้เรากินครบเลยนะไทยจีนอิตาเลียนเวียดนามอินเดีย อันนี้นะครับเป็นขนมจีนหมูย่างแล้วก็ปอเปี๊ยะ220แล้วก็อันนี้ปอเปี๊ยะทอดอย่างเดียว180แล้วก็ตอนสั่งมาเนี่ยเพิ่งมา realize ว่ามันเหมือนกัน ก็คือปอเปี๊ยะเนี่ยเหมือนกันแล้วก็ขนมจีนมีเหมือนกันอ่ะอันนี้มีเพิ่มเติมที่ผักงั้นเดี๋ยวเรากินอันนี้อันเดียวแล้วกัน นี่ก็คือราดน้ำจิ้มไปเลยคืออันเนี้ยชอบกินมากตอนที่อยู่ฝรั่งเศสมันมีร้านหนึ่งที่แบบร้านเฝออะจำชื่อร้านไม่ได้แล้วแต่ว่าคือแบบไปแล้วคือกินประจำเลยอะ ปกติไม่ค่อยได้สั่งอาหารเวียดนามมากิน Delivery เนาะ ก็แปลกดี หมูย่างเขาอร่อย แต่ว่าอันนี้เวลากินเนี่ยจะต้องคนทุกอย่างเข้าด้วยกันเพราะว่ามันจะมีเครื่องเทศมีแบบผักที่มันช่วยเสริมรสชูรสขึ้นมามันมีกลิ่นหอมขึ้นมาของตัวแบบพวก herb ต่างๆอยากกินขนมหวานแล้วเรามีขนมหวานไทยแล้วก็มีลูกไก่ทองเอามาเลย ของหวานของเราเป็นปังชาปังชาเนี่ยสั่งมาทั้งหมด2เซตใช่ปะจริงเซตมันเป็นอย่างนี้เลยนะอันนี้สั่งมาให้เอาไปเลย สั่งมาให้กิน นอกจากชาไทยแล้วเรามีขนมหวานจากร้านศรีตราดอยู่เป็นขนมไข่เต่าราดน้ำกะทิเดี๋ยวเราราดน้ำกะทิก่อนแล้วค่อยใส่ถั่วแล้วกัน แล้วก็มีขนมโค กะทิหอมมากและมีถั่วช่วยความหอมอ่ะ ดี เอาขนมโคเลย อัญชัน ก็หอมดีนะ แต่ว่าที่ชอบก็คือน้ำกะทิเขาอ่ะหอมมาก อิ่ม อิ่ม
เหลือแก้วหนึ่งเหลือแก้ว
แก้วสุดท้ายปังชาอันเนี้ยตอนแรกสั่งมาไว้แบบกินแก้ง่วงตอนบ่ายแต่ต้องทำงาน อันนี้คืออร่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเคยกิน แบบหอมชานะฮะมีเฉาก๊วยมีแบบไข่มุกหนึบๆ อิ่มมากวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วร้านที่สั่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่ารสชาติดีทุกร้านเลยอร่อยทุกร้านเลยข้อใครที่อยากจะสั่งตามเนี่ยแบบใครเบื่ออาหารสตรีทฟู้ดเบื่ออาหารที่ตัวเองสั่งทุกวันใน Grab เนี่ยก็มาลองสั่งในหมวดมิชลินได้เพราะว่าเขามีร้านอาหารแบบเยอะมากนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูอาหารในหมวดพวก Foodie Choice แล้วก็ GrabThumbsUp เพราะว่าอันนั้นจะเป็นร้านแบบร้านเด็ดๆร้านอร่อยที่ นักกินสายกินต้องไม่พลาดนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวจะกลับไปนอนแล้วอิ่มมากง่วงมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ น้องไก่อยู่ไหน บ๊ายบาย